ร้อง
ขอเพลงผู้หญิงหน่อย
เมื่อกี้น้องร้องแล้วร้องอีกร้องอีก
พี่ของผมเพลงอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่จุฑาเทพอะพี่
ไม่ใช่จุฑาเทพ
มุกร้องเพลงนี้นะได้รักเธอก็พอแล้วอ่ะ
หรือมันร้องยังไงวะ
อยากร้องจะรักหรือจะรักพี่นัน
ผู้หญิงมีเพลงเดียว
คนที่จะโซโล่เดียว
มีแสงสุดท้ายพิจิกา
มีนันกับเบล
แล้วก็ต้องร้องกับพี่นันเบลของนั้นสองคนใช่ไหม
ใช่อันนี้คือเดียวอันนี้เดียวอันนี้เดียวอันนี้เดียว
จะโดนลุง
ได้รักเธอก็พอแล้วอันนี้พี่ไม่เคย
อันนี้พี่นันสุดอ่ะ
แล้วก็อันนี้โลกกลมเห็นบนโลกนี้มีคนอยู่เป็นร้อยล้านคนแต่วนมาได้พบเจอความบังเอิญเปลี่ยนชีวิตฉันไปแค่แรกเจอ ที่พบเธอโอ้เหมือนเธอทุกสิ่งที่ฉันรออ่ะฮะ
ไม่บางที
แล้วก็อันนี้ก็
ต้องเอา
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน
อันนี้สูง
คนที่มาคู่ด้วยมันจะได้เด่น
เชื่อพี่ดิไม่ต้องห่วงเรื่องคีย์หรอกเพราะเราต้องเทียบคีย์ มัน ไม่ต้องซีเรียสเลย มีสี่เพลงเราตกลงกันรู้สึกเบลอยากร้องแสงสุดท้ายมั้งจำไม่ผิด
เอ้ยจะรักจะร้าย
จะรักจะร้าย แสงสุด
รู้ว่าพี่บีม
แต่ที่จริงอ่ะดูตัวแล้วความนิ่งตอนนี้นะผู้หญิงอ่ะเหลืออยู่สี่ใช่ป่ะนิ่งโอเคทุกคนเลยนะแต่ว่าจะมีเบลกับนันที่แบบว่าจะดูนิ่งที่สุดแต่มุกเมื่อวานกันมุกก็ดีมุกก็นิ่งอีกอ่ะ
โอ้ยเมื่อวาน
นิ่งคือไม่ใช่นิ่งไม่ดีนะหมายถึงว่าแบบ relax หมายถึงว่านิ่งคือแบบโอเคนะ
พี่อ่ะตอนแรกพี่คิดว่าแกจะแบบสู้แนนได้ปะวะ พอไอแนนแบบพอแกออกไปกับแนนแกดูแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
แต่ขึ้นไม่ดีอ่ะ บอกขึ้นไม่ดี
ดีละเจอกันบ้างอะไรบ้าง
ร้องยังไงประมาณไหน
เพลงมันจะออก
พี่ถังคะ
ซอฟเลยเหรอ
ปิดเพลงให้แป๊บนึงเดี๋ยวขอฟังคุยกันก่อน
ไม่เราก็ร้องสไตล์เราได้นะ
อะไรนะ
เดี๋ยวมานั่งคุยกันก่อนพี่
อันไหนไม่ของเกียร์ครับ
อ๋อพิจิกา
ฟ้านั้นไม่มีดาวตรงนี้อะไรประมาณนี้ไม่
เราไม่รู้ว่าเขาจะเอาแบบเวอร์ชันร็อกหรือเปล่าไงแต่ว่าพิจิกาไม่ใช่ร็อกเคยฟังแล้ว
ใช่
ฉันยังคง
ใช่พิธีกาเสียงดีมากเลยนะ
เฮ้ยแล้วAF8ร้องไง
ลองฟังดูมันแต่มันก็ติดหูอยู่นะมันก็
ผู้หญิง
ไม่ยากอ่ะ
แพรวของแพรวครับ
ต้องเปิดฟังกับพี่
เปิดฟัง
เอามาเปิดนี่เลย
พี่เบนเปิดเลย มันก็
รู้ป่ะถ้าพวกเป็นทีมงานเมื่อวานอ่ะ VTR มันจะมีอะไรด้วยรู้ป่ะเมื่อไม่มีทุกคนมาตื่นลือลง
ฟัง
ปิมนางร้องไห้ปิมเป็นไรเป็นไร เมื่อไม่มีทุกคนมาตื่นลือลง
ฟังเลยให้ฟังเลย
ไม่
มุกก็ได้เสียงเหมือนพี่นันเลย
เสียงเหมือนพี่นัน
แต่พี่แพรวอ่ะพี่แพรวเขาเป็นสาวห้าวไง
ไม่อยากให้ซ้ำกับแพลว ไม่อยากให้นางร้อง
เออเป็น แตงไทยก็ยังแตงไทยก็ร้องได้เพลงเนี้ย แตงไทยก็ร้องได้เพลงเนี้ย แตงไทยเสียงดี เสียงหนา เพลงนี้เพอมาก
เสียดายไม่เคยฟังเลย
เพอมาก
แต่ว่าถ้าฟังไปเดี๋ยวก็จำได้
เพราะเลยอ่ะ พี่ยังร้องยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเจอที่ของหยกอ่ะ
พี่ใช้แต่ของบาวิ
เบลไหมล่ะ
บาวิกล็อก
ไม่เอาพี่เบลเอาแบบ
เพลงนี้ค่อนข้างใช้พลังนิดนึงนะ
อยากให้แตงไทยร้องอ่ะ แต่มุกก็ร้องได้ถ้ามุกร้องจะได้ feel อารมณ์
ใช่
มันเป็นประกอบ Coffee Prince
ไม่เคยดูแต่ว่า
ร้องเป็นมุกเคยร้องเป็นไหมครับ เคยฟังใช่ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองฟังแล้วให้ทุกคนอ่ะผู้หญิงทุกคนร้องหมดเลย
ไม่เพลงนี้ไม่มีใครร้องเป็น แต่มันก็จำได้นะเดี๋ยว
เอางี้คนใครที่ร้องเพลงไหนได้เลือกไปก่อน
แรปก็แรปมาแล้วไง
แตงไทยอยากร้องเพลงอะไรลูก
บอกเพลงที่อยาก
ลองดูก่อนว่าอยาก
ได้หรือยังอ่ะผู้ชายได้ยัง
เออเพลงนี้ไม่มีคนเลือก
ผู้ชายมี
แตงไทยเอาไปเลย
เพลงอะไร
ร้องไง
ผู้ชาย
อยากร้องบังเอิญ
ผู้ชายมีเพลงนี้ครับเพลงแรกเปิดมาโจทย์เพลงแรกคือสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ใคร
ไม่ว่านานเพียงใดรักแท้ที่ยังคงเป็นรักแท้
คือฉัน
เพื่อลืม
เอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันเก็บใจไว้รอ
บนโลกนี้มีคนอยู่ จะรักหรือจะร้ายก่อนดิ
แล้วหนูแล้วไปลองความ
ตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน
หวานไปว่ะ ความจริงเสียงมันหวานเลย ลองร้องใส่สุดท้ายดิเวอร์ชั่นแบบ
เวอร์ชันพิธีการ
ร้อนและมันจริงใจ
แต่ว่าทีนี้คือจะบอกว่าเขาบอกพฤศจิกาใช่ป่ะแต่ว่าจังหวะมันเป็น medium fast อะเราก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า
ที่นั่นน่ะก็ลองฟังสิ
ฟังสิ
ลองฟังทุกคนนั่นแหละน้องร้อง
เดี๋ยวดูผู้หญิงเขามีใครบ้างมีเต้ยมีแตงโมเปิดแฟลชอะไร
พี่ว่าเสียงมันอะร้อง เนี่ยสองคนเนี่ย
ชอบ
ถ้าไม่ F8 ก็แต่สุดท้ายเนี่ยต้อง
เท่าที่ผู้หญิงคุยกันพี่น้องอะต่ำคนเดียวนอกเนี้ย
เนี่ย
หวาน
ไลเชนหมดเลยนู่น
อันนั้นต่ำคนเดียว
ต่ำคนเดียว
ไม่ช้านะ
ไม่ช้า
โอ้โคตรเร็ว มันจะเร่งหนีขึ้นและไอ้คือพิธีบ้าเลย
เดี๋ยวฟังถึงท่อนฮุกเลยนะ ฟังก่อนฟังก่อน
ทุกคนเงียบก่อน
เดี๋ยวก็น่า
แล้วแต่
เดี๋ยวก็ได้ทุกเพลงตลอด
ไม่อยากร้อง
มันต้องมั่นใจด้วยเพลงเนี้ย
มั่นใจ
มันต้องมั่นใจด้วยร้องได้อย่างเดียวไม่ได้
พี่ร้องได้หมดแต่ว่า
ต้องเบลแล้วเลย
มันต้องดูเนื้อเสียงด้วย
ผู้หญิงเราละครจะหมดแล้ว
จะเร็วแล้วอ่ะเพลงเนี้ย
เพลงนี้มันเร่งขึ้น
มันที่เขามีเรื่องฟังตอนแรกมันดึงนิดนึงแล้วท่อนฮุกก็เร็ว
ใช่ใช่
บีทเข้าอ่ะ
กับพี่เบลอ่ะ
ใช่
เราให้น้องร้องให้ครบก่อนทุกเพลง
ให้น้องร้อง
ให้ทุกคนฟังว่าเป็นไง
ขอดูน้ำเพลงเพลงนี้ด้วย
อ่ะลูกมีอะไรไม่รู้
ชั้นสุดท้ายเหรอ
ในค่ำคืนที่ฟ้ามีดาวบ้าน
เธอลองใช่ไหมบอกเธอแล้วแหละ
ไม่ใช่ละ
อะไร
ให้พวกร้องวันทีโซรอบหนึ่งให้เพื่อนๆฟังก่อน
ชอบมากเพลงเนี้ย
ชอบมาก
พวกร้องให้เพื่อนๆฟังรอบหนึ่งอ่ะ ร้องดีๆนะ
วันใดที่เธอลืมไปว่ารักกันหรือเปล่า
จบแล้ว
เพื่อเวลาที่เดินผ่านอาจจะเจือจางทุกเรื่องราว
ไม่เอาอะไร
มีเพียงคำเดียว
ไม่มันมีท่อนให้ ad-lib ด้วย
ให้เธอ
ต้องข้างหลังอ่ะ
ท่อนแรก
ท่อนเนี้ยเหรอ
มันจะเป็น
ท่อนเมื่อกี้ร้องตรงๆเพราะกว่า
มันจะแบบไป battle กันที่ ad-lib อะ
ท่อนเมื่อกี้ถ้าร้องตรงๆมันจะได้ feel ได้อารมณ์มากกว่า
รักกันอยู่ตรงนี้
มันดูเป็นการไม่ประดิษฐ์จนเกินไปเว้ยถ้าเยอะไปมันประดิษฐ์
พี่ขอฟังจนที่เขาให้ ad-lib อะเห็นไหม
ตรงนั้นนะตรงท่อนกลางท่อน beat
โอ้ย ad-lib อันนี้เบามากเลยนะของเขา
พี่อยากฟังตรงนั้นอะ
พี่ถังร้องด้วยนะ
ไม่ได้ยินใช่ไหมว่ามันคืออะไรอะไรหรือว่า
ฮะ
ไม่ใช่เหมือน
ที่บอกว่ามัน
ad-lib มันแค่แบบ
นิดหน่อย
ได้ยิน ad-lib มันแค่แบบ โอ้แค่เนี้ย
ก็ต้องเก็บรายละเอียดเยอะ
เข้าได้
ๆเชิญจ้ะ อาบเบี้ยว
อาบแล้วรอพี่อาบเสร็จแล้วบอกต้องอาบ
จะไม่ขอพรใดๆจะไม่ขอพรใด
เดี๋ยวออกไป
เฮ้ยเดี๋ยวบอกเพลงคร่าวๆของผู้ชายว่าใคร
เอาเร็วอ่ะผู้ชายมีเพลงอะไรบ้าง
คร่าวๆคร่าวๆนะของผู้ชายคร่าว
อันนี้เอ้ยเนี่ยจะได้ยิน
พี่ทางหยุดเล่นก่อนฟังพี่
คร่าวๆนะ บีมเธอที่รัก ใจรักคร่าวๆเป็นร้อง
ลองไงวะ
ใจมีรัก
เงียบ
ต่อ
อ๋อ
พี่อ่ะ
พี่รักเธอตลอดกาล
ต่อ
พี่โดม
พี่ดอน โดนกูบ้างเหรอ
เหงาเข้าใจ
ดอน
เรายังไงอ่ะ
เงา
เดียวมันเหงาเข้าใจ
เธอลืม
ของ แล้วใครอีก
เหนือการเวลารักแท้อยู่เหนือกาลเวลา
จริง ๆ อยากให้บีมเปลี่ยนลุคอะ
เป็น
บีมัน entertain ดี
อ่ะลองร้อง
เออใช่
ลองร้องลองร้อง
บีมันเศร้าไม่ได้แล้วหน้าตามัน
ใช่
เอาเพลงที่
แต่อยากให้เห็นด้านอื่นของมันบ้างเหมือนกันนะ
อ่ะลองร้องดิจุฑาเทพร้องให้สาวๆฟัง
คุณชายรณพี
เงียบ ร้อง
ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา
เดี๋ยวยังไม่มา
แต่เสียงไม่มา
อ่ะลองให้บีมร้อง
เมื่อกี้ต่อให้นะอานนึกว่าแตงโมจินตลา
ให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะปาหรือน้อยลงไป ตามเวลา
ว่าชัวร์เพลงเปิด เอาลองร้องชัวร์เพลงกัน
ใครเคยเพ้อรำพัน
ใครเคยเพ้อรำพัน
เสียงเหมือนพี่ต้า
ฉันรักเธอสุดหัวใจไม่มีใครมาเทียบ เปรียบรักเราเล่น เป็นรักลองอีกสองใจคงเป็นไปไม่ได้ ใครรักเธอมัน
บีมลองร้องแบบ
นั่นเอง
ไม่ต้องเสียงหรอก
ต่อให้นานเพียงใด
ดีกว่า
รักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ
ใส่กว่าเมื่อกี้
ต้องร้องเสียงอย่างนี้นะห้ามดับเลย
มันจะปาหรือน้อยลงไปตามเวลา
เชื่อไหมว่าบีมร้องเพลงเนี้ยแฟนคลับจะกรี๊ดเกิดมาก แต่ว่าต้องดูว่าไหวหรือเปล่า
ได้เพราะว่าเพลงเนี้ยบีมก็ จะเอามาร้องเหมือนกัน
แต่ต้องร้องเหมือน
ออดิชั่นอะออดิชั่นบีมก็ร้องเพลงนี้เหมือนกัน
หน้าเหมือน
แต่อาจจะต้องหนักหน่อยนะ
แต่เพลงนี้ต้องหนักหน่อย
แต่ว่าเผื่อลืม
เนื้อเสียงเยอะ
พี่ว่าเจอ
หนักเพราะว่าคู่ด้วย
คิดเหมือนกัน
เขาคงต้องเอาแบบ
พี่ร้องเปิดลืมบ้านเจอหลังเบียร์
โถโถโถคุณ
ไอพีเอ
เอามาดูเนี่ยเอามา
มา
มาร้องไงนะ
ก็ได้นะเพลงนี้ก็มั่นใจอยู่นะ มั่นใจว่า
วันใดว่าเธอลืมไป
ตรงไหนวะ
เพื่อวันใดที่เธอ
ลืมไปว่ารักกัน หรือเปล่า เพื่อวันเวลาที่เดิน
เฮ้ยเท่จริง
โอ้เพลงนี้พี่ขาดไป เพลงนี้พี่ร้องร้องไห้เลยอ่ะ
ลองร้องอันนี้
ทางไหนทางไหน
ไม่ว่าจะนานเท่าไร รักเราจะไม่มีวันตาย
เพลงนี้พวกจะร้องเป็น
ไม่ว่านานเท่าไร
เสียงหวานหวาน
ลองลองลองฟุกดู
ไม่ว่าจะนานเท่าไร
มาสูงเลยฮะ
รักเราจะไม่มีวันตาย ไม่ว่านานเท่าไร หัวใจจะผูกกันไว้
มันหวาน
มัน
แน่นนะมันแน่น
ไม่ว่านานเท่าไหร่รักกันอยู่
ไม่ว่านานเท่าไร
เพราะพี่โดมเขาร้องไม่หนักนะ
ใช่
ร้องไม่บาง
ลง
ผมว่าพี่ร้องเหมือน
อาบน้ำก่อนเลย
ไปอาบน้ำก่อน
เดี๋ยว
ไปตอนนี้มันก่อนมาแบบเดียวเองไม่อยากอาบเลยจริงๆเพราะว่าเพิ่งอาบไม่กี่ชั่วโมง
พวกเราทำอย่างพร้อมเพรียงเลยเพราะว่าทีมนู้นเขาแบบพร้อมเพรียงกัน
ไม่งั้นพี่ก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันก่อนก็ได้แล้วก็มาออกกำลังกายพร้อมกัน ถ้าไม่อาบอ่ะ
ไปอาบเถอะ
ไม่อยาก
ผู้หญิงออกกำลังกายก่อนเลยก็ได้ทำก่อนก็ได้
มายืดก่อนแล้วมา
ไม่งั้นทำพร้อมกันทำพร้อมกันเลยพี่
ยืดยืดยืดทุกคนยืดเลย
แต่งไพ่ไปไหน
บีมนำบีมนำ